กราบสวัสดีนะครับ พบกับผมในช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากนะ มื้อนี้อากาศดีมากเลยนะครับนะ มากินเมนูแซ่บๆ นำกันครับ นี่ เป็นไส้หมูนะครับ ไส้หมู ใส่เป็นไส้หวานเนาะ ไส้หวาน แล้วก็อันนี้ไอ้ไข่หลังมัน เพิ่นให้มาไข่หนึ่ง ลองเบิ่งมันเป็นจั่งใดไข่หลังหมูครับ เคยกินแต่ไข่หลังงัว สาบมากเลยไข่หลังงัวนะ แต่กินไส้กันครับ ไส้หวาน ไส้หวานที่ลักษณะแบบนี้นะครับนะ ลักษณะของไส้ ไส้สิบ่ใหญ่ บ่ค้ำ ออกแดงๆ ลองกินดูเบิ่ง มากมายเวลาไปกินไอ้หมูกระทะ อันนี้มันไข่หลังมัน เลือดแดงๆ ใส่ต้มเลือดหมูก็แซ่บ ข้าวต้มก็แซ่บ เพิ่นเส้นจี้มันนะ เส้นจี้ ภาษากลาง มันต้องต้มก่อนนะครับ ลวกก่อนนะ บ่ซั้นคาว กินดีอยู่ ขนาดต้มแล้วยังมีกลิ่นอยู่ แมงวันก็หลายๆ แซ่บเลย คือจั่งเรากินตับไก่เลยครับ แต่ว่ามันบ่หวานส่ำตับไก่นะ ตับสิหวานกว่า แต่นี่ก็คล้ายๆกันแหละครับ มื้อนี้ก็เป็นวันหยุด มื้อเช้าไปวัด พระเพิ่นเทศน์ว่า วันหยุดนี้เขาหยุดให้เราไปทำบุญ แต่เราขี้ช้อ เราไม่ไปทำบุญ <laughs> มันจะแม่นของเพิ่นเลยเนาะ เป็นมื้อบุญ เขาหยุดเพื่อให้ไปเฮ็ดบุญ แต่บางคนก็บ่ไป ผักอีตู่ แซ่บเลย ไปมาไข่หลังแซ่บกว่าไส้อีก ไข่หลังนี่บ่ต้องไปรีด บ่ต้องไปล้างนะครับ ล้างแต่ข้างนอกพอ ข้างในบ่ต้องไปรีดมันดอก อันที่เห็นขาวๆ อยู่ข้างในนี่บ่ขมนะ แซ่บ ถ้าล้างออกแล้วมันบ่มีรสชาติครับ ต้องให้มีอันที่ข้างในนำ กินเวลาหยำมันสิรู้สึกมันๆ เวลาต้มเสร็จแล้วกินเลย อย่าไปถ่าจนมันแห้ง ถ้ามันแห้งแล้วมันบ่แซ่บครับ ไส้มันสิยุบ แมงวันนะ แซ่บเลย เลือดเส้นจี้มันออก แมงวัน โอ้ สูมาตอมหยังกะด้อเดีย สูเอ้ย บ่ไปหาเฮ็ดงานเนี่ย โอ้ ได้กางมุ้งกินได้มื้อหลัง ไส้ก็แซ่บอ่ะ ต้มใหม่ๆ สดๆ นะ แซ่บ แซ่บของแท้ บ่แม่นแซ่บๆ กัดคำเดียวกินผักเป็นนาทีเป็นชั่วโมง <laughs> กัดได้คำเดียวแซ่บๆ มา จะมีคาว คาวอยู่นิดๆ คาวอยู่นิดๆ แต่บ่คาวหลาย ส่ำไอ้ไข่หลังงัวที่เขามาซอยจุกินแหม ผมว่านั่นคาว 100% เลยนะ สาบ เป็นสาบ อันนี้สาบอยู่ประมาณ 2-3% ทั้งต้มสุกแล้วพร้อมละ คันดิบๆ ก็กินบ่ได้กัน แซ่บอีหลีไข่หลังมัน